สำหรับไฟเพดานนะครับ เราจะใช้ไม้บรรทัดเหล็กนะครับในการงัด เพราะว่า ถ้าใช้เป็นตัวพลาสติก มันจะอ่อนไป มันจะไม่สามารถสามารถงัดออกมาได้ ตรงนี้ต้องใช้ความระมัดระวังนะ เพราะว่าถ้างัดไม่ดีเนี่ย กรอบ ของโคมไฟเนี่ยแตกได้ สังเกตจะมีร่องสองตัว ตรง ด้านบนนี้นะครับ จะมีร่องอยู่สองตัว ก่อนอื่นเราต้องงัดตัวนี้ก่อน โอเค ออกมาแล้ว ได้แล้วครับ เดี๋ยวหาหลอดแป๊บ หลอดเดิมของตัวนี้มันจะเป็น หลอดยาว หาไม่เจอ โอเค จากนั้นเราก็จะถอด ถอดหลอดเดิมออกนะฮะ หลอดเดิมเนี่ย ขั้วมันจะมีสองด้าน โดยการงัดเนี่ย ด้านข้างเอามือรองไว้ เดี๋ยวหลอดจะตก โอเค นี่นะครับ หลอดที่ผมเปลี่ยนเข้าไปเนี่ย อันนี้คือหลอด สีขาวบริสุทธิ์ เปลี่ยนเข้าไปแล้ว เดี๋ยวผมหาหลอดเดิมก่อน หลอดเดิม นี่หลอดเดิมจะมีหน้าตาอย่างนี้นะฮะ หลอดเดิมของ Civic FC ตัวนี้ เออ FB ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นหลอด ไส้ ขนาด ขนาด สิบ วัตต์นะครับ ความยาวเนี่ย จะยาวอยู่ที่ สามสิบเอ็ด มิลลิเมตร ก็คือ สาม เซน สามจุดหนึ่ง เซนนั่นเอง ถ้าใครจะซื้อมาเปลี่ยนก็ หาหลอดขนาดที่เท่ากัน อันนี้เดี๋ยวผมจะใส่หลอดเดิมเข้าไปก่อน ผมเปลี่ยนออกนานละตั้งแต่ ซื้อรถมาใหม่ๆ โอเค ลองเปิดดูนะครับ นี่ อันนี้คือสีของหลอดเดิม จะเป็นสีส้ม ก่อน หลอดเดิมเนี่ย กินไฟอยู่ที่สิบวัตต์แล้วก็เปิดไปสัก ห้าวินาทีมันก็ร้อนละ ร้อนมากๆตอน จะถอดออกนะครับต้องปิดไฟไว้ สัก ห้านาทีก่อนไม่งั้น ลวกมือแน่นอน โอเค อันนี้หลอดที่ผมใช้เปลี่ยนนะฮะ สามารถเลือกซื้อได้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่ามีหลากหลายแบบ แต่ว่าขอแค่ความยาวที่ สามสิบ จุดหนึ่ง มิลลิเมตร สามสิบเอ็ด มิลลิเมตร โอเค การใส่ก็เหมือนการถอดนั่นแหละครับ แล้วแต่ใครถนัดมือลอง อันนี้มันใส่ยากนิดนึง ก็ใส่แบบนี้ก่อนก็ได้ ยาก ของ Civic น่าจะใช้ขั้วที่ไม่เกิน สามสิบเอ็ด ถ้าเกินเนี่ยใส่ไม่ได้แน่นอน เพราะว่างางออกยากมาก ทำไมมันยากอย่างนี้ล่ะ ง่ายกว่านี้โอเค มาแล้วลองเปิดดูก่อน ถ้าติดก็เป็นนั้นว่าใช้ได้ สำหรับฝาครอบไฟก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับใส่ด้าน ด้านหนึ่งก่อนแล้วค่อยกดอีกด้านหนึ่งเข้าไป ตอนใส่นี่ไม่ยากนะครับแต่ตอนถอนเนี่ย ถอนไม่ดีนี่แตกได้เลยโอเคเราเปิดลองดู จะได้ไฟสีขาวจั่วเลย